กิจกรรมที่สาม ร้องให้เข้าที ซ้ายขวาซ้าย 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 แถว หยุดหนึ่งสอง งงไหมคะนักเรียนว่าคุณครูกำลังเดินเป็นจังหวะอะไรออกมา คุณครูกำลังเดินเป็นจังหวะมาร์ชออกมาค่ะ จังหวะคือช่วงเวลาของความสม่ำเสมอ เช่น การก้าวเดินอย่างสม่ำเสมอ การหายใจอย่างสม่ำเสมอ การเคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอ ธรรมชาติของมนุษย์เรามีจังหวะอยู่ในตัวเองค่ะ และจังหวะก็เป็นตัวกำกับเพื่อที่จะทำให้การร้องเพลง การเล่นดนตรี หรือการเคลื่อนไหวร่างกายออกมาในลักษณะพร้อมเพรียงกันค่ะ ทำให้เกิดการผสมผสานกลมกลืนของดนตรี และเกิดความไพเราะสวยงามอย่างเหมาะสม เราสามารถแบ่งจังหวะออกเป็นสองแบบค่ะ คือจังหวะพื้นฐาน และจังหวะทำนอง เราไปฝึกปรบมือเข้าจังหวะกันดีกว่าค่ะ